ตามเลยเลขสองชุดที่ตาม ยังไงก็ต้องออกงวด
ยังไงก็ต้องออก จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้นนะครับ ก็ นำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับเพราะว่า ปู่ประทับร่างเราก็ไม่สามารถที่จะ ก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ได้เห็นนะครับปู่นะครับเนาะ ส่วนตัวเลข ปู่ประทับร่างนะครับมาชี้ทะเบียนรถเปิดประตูไว้หมดเลยเปิดให้หมดเลยนะเนี่ยครับคุณผู้ชมนะ
อ๋อ เอาน้ำมนต์มาหน่อยดิเอาน้ำมนต์
เอาน้ำมนต์มา
โอ้เบรกมือเลยบอก
น้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำน้ำมนต์อยู่นู่น ปู่เหยียบคันเร่งไว้ให้ออกนะครับปู่เหยียบคันเร่งอย่างแรงเลยครับ ขับวนไปวนมากับทะเบียนรถนี่แหละครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะครับงวดก่อนนะครับบนล่างงวดก่อนบนล่างเลยครับงวดนี้นะครับปูบอกว่าเต็มเต็มเลยนะครับ งวดนี้เต็มเต็มเลยนะครับสองหกหกสองสองหกหกสองนะครับเนี่ย ปูเข้ามารดน้ำมนต์แล้วก็ดีใจได้บ้านเรือนไทยนะครับได้บ้านเรือนไทยก็เลยดีใจมากเลยนะครับเนี่ยบ้านเรือนไทยวันนี้เป็นวันขึ้นบ้านเรือนไทยของปู่ ก็เลยเต็มที่เลยครับคุณผู้ชมนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคุณผู้ชมนะครับ ใช้วิจารณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการเลขตัวเลขให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เลขลาวปู่เขียนให้เมื่อสักครู่นี้เลขลาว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 นะ เลขลาวเขียนให้นะครับสองหกแล้วขีดลงหกหกกับสองสอง เลขลาวนะครับ
ចាំ
ครับครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับ ปูขึ้นเหยียบเลยครับคุณผู้ชมนะฮะเต็มเต็มเลยฮะ ปูประทับร่างนี่คือ ข้ามไปแล้วครับคุณผู้ชม จงใช้วิ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้นนะครับ ก็ นำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับเพราะว่า ปู่ประทับร่างเราก็ไม่สามารถที่จะ ก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ได้เห็นนะครับปู่นะครับเนาะ ส่วนตัวเลขนะครับน่าจะเข้ามาเต็มนะครับคุณผู้ชมเนาะ ไหว้สี่ทิศเลยนะครับหรือไหว้ ไหว้สี่ทิศเลยนะครับนี่คือเป็นอะไรที่แปลกๆไหว้สี่ทิศเลยนะครับคุณผู้ชม ขึ้นกระท่อมเรือนไทยครับ ครับคุณผู้ชมนะครับบ้านเรือนไทยกระท่อมเรือนไทยหลวงปู่สวงครั้งแรก นะครับที่นี่ที่เดียวนะครับไม่เคยมีนะครับ เอฟ ซี ผู้มีศรัทธาถูกเลขงวดที่ผ่านมานะครับก็ ทำกระท่อมเรือนไทยให้หลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชมถวายหลวงปู่สวงนะครับ ปู่ก็ผ่านร่างเข้ามาแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มาขึ้นบนรถนี้นะครับ รถรถคันนี้และก็ทะเบียนนี้ด้วยนะครับส หกหกสอง สองหกหกสอง แล้วก็ปู่ก็บอกให้เอามาจอดไว้ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับอยู่ๆก็หลวงปู่ก็ขึ้นไปด้านบนรถนะครับอ่าขึ้นไปด้านบนรถก็เหยียบขึ้นเหยียบเหยียบไว้นะครับคุณผู้ชมเหยียบไว้เลยนะครับโอ้ยทำไมพูดแล้วขนลุกนะครับสองหกหกสองนะครับสองหกหกสองเบิ้ลไม่เคยมาก็อย่าลืมด้วยนะสองสองกับหกหกเบิ้ลไม่เคยมาก็อย่าลืมด้วยนะหกหกกับสองสอง เก้าเก้าด้วยก็ได้เด้อหรือไม่ก็ตัดออกตัวหนึ่งก็หก หกเก้าสองก็ได้หรือ เก้าหกสองก็ได้สามตัวเนาะนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นสอง เก้าสอง สองหกสองอ่าแล้วแต่ใครจะชอบปะ ชอบยังไงก็จัดอย่างนั้นนะครับเอส นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับส่วนความเชื่อส่วนบุคคลนะใครชอบก็จัดไปนะครับสำหรับเลขงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะคุณผู้ชมนะครับเนาะนะครับหาให้ได้แล้วนะครับอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้ถูกเลขถูกหวยร่ำรวยด้วยบารมีหลวงปู่สวงบารมีพญานาคบารมี เอฟ ซี ที่ได้ทำมา ตั้งแต่ อดีตชาติและก็ชาตินี้นะครับเนาะตลอดชาติอย่างยิ่งแล้วขอให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านนะครับอ่าสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
บาลีบาลี มาลงยัน
ប្រាលឿងឆាអូនមានប្រាលឿង អូនមានប្រាលឿងឆាអូននាងដើរតាមស្អឿងកំបត់តាមថ្ងៃឆាអូអុយដើរតាមបងក្លិនបានដើរដៃ នាងដើរតាមបងក្លិនបានដើរដៃឆាអូននាងដើរតាមថ្ងៃថ្ងៃនេះចូលនាងដេញ
โอ้ยปู่สะอาดนะปู่สะอาดนะ สะอาด
យូក្រែលក៏បងដាក់គ្នាចាំង
ปู่
ក្លែងដៃព្រួយចៃចាអូបងដាក់គ្នា ស្រកាអុយអយចាអូវាដូចសកាត្រីចាអូស្រកាស្រកាវាដូចសកាត្រីចាអូផឹកស្រាមួយពេងចាអូអាយចាអូស្ដាយខ្លួនកាន់លោះចាអូបើបានគ្រូមុំ វាស្នំគ្នាខ្លះចាអូបើបានគ្រូមុំវាស្នំគ្នាខ្លះចាអូស្ដាយខ្លួនកាន់ឡងធ្វើស្រែវដែលគីន ย ชา ยอดรักจริงกระตรึมชะโอชะโอลันนายชะโอยอดรักจริงกระตรึมชะโอลัน
หนึ่งก็ห้าห้าเราเรา
มันลาวก่อนเลย
เลขอะไรฮะเรา
ห้าห้ากับสองห้า
ห้าห้ากับสองห้า ห้าห้ากับสองห้า
รถก็ต้องเรียกต้องหัวใหญ่
ต้องหัวใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่
หัวใหญ่รถยนต์ต้องหัวใหญ่ มันไล่ตั้งแต่เช้า
เออเออตามเลยเรียกสองชุดที่ตาม ยังไงก็ต้องออก
ยังไงก็ต้องออก
ห้าสอง สองห้าห้าห้า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง